นี้แม่มีกล่องเซอร์ไพรส์ให้ปินเซอร์ไพรส์ไหมปินได้ยินเสียงไหม มันมีตัวบางอย่างวิ่งอยู่ในนี้
<laughs>
ปินมาดู
ตัวอะไรคุณแม่
มาดูกันนะ
มันทำไมขยับได้แม่ทำไมขยับได้เฮ้ยมันดิ้นใหญ่เลยมันดิ้นใหญ่เลย
มันดิ้นนะ
เฮ้ยมาเปิด
พร้อมยัง
พร้อมยัง
แอนแอนแอน
ว้าวพี่ลูกบอลเต็มไปหมดเล
เต็มไปหมดเลย และตัวที่มันวิ่งอยู่ข้างในนี้ก็คือ
ย
ตัวนี้ตัวอะไร
<laughs>
พี่ๆชอบกันไหม
อ่า
นี่สิง อ้าวต่อไปเอาวางตรงไหนดีน้องปิน วางตรงนี้เนาะ ต่อไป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 ตัวที่มันอู้ตัวนี้วิ่งแบบ
ได้ มันวิ่งเร็วมาก
มันวิ่งเร็วมาก คอมันก็ยาวมาก
<laughs> ปิน
มันคือ
มันคืออะไรลูกมันคืออะไร
ให้พี่ดู
ตัวอะไรคะลูกตัวอะไรคะ
ทิ้ง
เออชิง
มาตัวต่อมาที่แม่เจอนะมันวิ่งแบบกระโดดกระโดดกระโดดมันอยากออกจากกล่องมากไม่ต้องจับมันไว้อย่างนี้ต้องจับมันไว้แน่นๆมันก็คือบอนโตซอรัสไดโนเสาร์กินพืช
เย้
มาเอามาวางไว้ตรงนี้นะ
วางไว้กับแม่เร็ว
เอาวางนะตัวต่อไปตัวต่อไปตัวนี้ King of Dinosaur
โน่
มันจะกัดมือแม่แล้ว
อะไรกันมือ
กินมันกัดมือแม่
ใจยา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 เลือดไหลแล้ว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 
เด็กๆ เป่าให้หน่อย <laughs> เป่าเบามากนี่มันคือเจ้าทีเล็ก
โอเค โอ้โหปิงก็อยากจะโชว์เหมือนกันค่ะน้องปินมานั่งกับแม่นั่งกับแม่ก่อน
ต่อไปต่อไป ต่อไปคนไอทีเล็กมันสู้กับสิงโตอยู่นะตอนนี้กำลังจะมีคนมาช่วยแม่นั่นก็คือ ซูเปอร์แม
อ่า
น ซูเปอร์แมนจะมาต่อสู้ให้นะ อย่าทะเลาะกันนะเด็กๆเด็กๆต้องไม่ทะเลาะกันซูเปอร์แมนมาช่วยแล้
น้องปินไปหยิบให้แม่สิหยิบให้รูนึงหยิบให้อันหนึ่งเร็ว
ว เอาวาง
เอาวางเอาวาง
ตรงไหนคะ
น้องปินลองเอามือหยิบตรงนี้ หยิบมืออย่างนี้หยิบอย่างนี้หยิบอย่างนี้
น้องปินค้นขึ้นมาสิมีตัวไหนอีกบ้างลูก
มีตัวอะไรอีกปินหยิบขึ้นมาเลย
ได้ยินไหม มันกระโดดอีกแล้วปินมันกระโดดสู้กันอีกแล้ว
ปินหยิบเร็วปินหยิบเร็วปินหยิบเร็ว
มันกระโดดสู้กันอีกแล้ว
ปินหยิบขึ้นมาหนึ่งอันโอ้โห
ไอตัวนี้ลอยขึ้นมาอีกแล้วแม่ให้ชื่อว่าทีเล็กเหมือนกันเพราะแม่ไม่รู้จัก
เฮ้
เจ้าทีเล็กมาอีกแล้ว สู้กันไอ้ทีเล็กสู้กัน สู้กัน สู้กันโอ้กัดคอเข้าไปเลยกัดคอไอ้ตัวสีแดง ไอ้สีเขียวโดนกัดคอไหมปิน โอ้โดนกัดคอเหมือนกัน
ใครอยากเป็นคนชนะใครอยากเป็นคนชนะ
มันก็คุยกันว่าเราไม่ต้องทะเลาะกันหรอกเป็นเพื่อนกันดีกว่าไปยืนเป็นเพื่อนกัน
โอเค รักกันรักกันต่อไปพี่บินค้นมาตัวหนึ่งเร็วพี่บินหยิบมาตัวหนึ่งเร็วหยิบให้แม่ตัวหนึ่งหยิบแม่ตัวหนึ่ง
ตัวต่อไป ตัวนี้
ช้างช้าง
ไหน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 ปลาดูหน่อยปลาดูหน่อยโอ้โห
ไหนเอาไปให้พี่ดูหน่อย
ช้างโอ้ช้างภาษาอังกฤษเรียกว่า
เรียก elephant เรียกว่า elephant
โอเค
ต่อไปนี่คือตัวที่ปินชอบโอ้ยมันกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เลย มันกระโดดลงไปไหมกระโดดขึ้นมาไหมกระโดดลงไปไหมแล้วก็ขึ้นมาโอ้โหกระโดดแรงมากเสียงดังมากตัวนี้ชื่อว่าอะไรน้องปิน
ตัวนี้ชื่อว่าน้องปินชื่อว่าอะไรคะ
เอ้ยยายเชียว
ตัวนี้เป็นตัวที่ปินชอบมาก
โอเค
ชื่อว่าไทรเซราท็อป
โอเค ตัวต่อไป
โอ้เยอะมากเลยเยอะมากเลยมีแต่คนอยากออกมาต่อสู้ ออกมาอีกแล้วไหนน้องปินดูซิมีคู่แฝดมันไหมไหนตัวไหนเหมือน
ไหนมีเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนตัวไหนลูกเหมือนตัวไหน
ไอพี่ดูหน่อยเหมือนไหมคะ
เหมือนไหมเหมือนไหมพี่ดูสิ
ไอพี่ดูหน่อยเอาไปให้พี่ดูหน่อยเร็วเหมือนมันไหมเหมือนกับตัวนี้ไหม่คะเอาให้พี่ดูหน่อยเร็ว
เย เหมือนกันไหมลูก วางทับกันวางทับกัน
เหมือ น
เหมือนมันคือชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะคนดี
อาเมียตัวเขีย
โอเค
โอเคค่ะชื่อตามนั้น ต่อไปต่อไปต่อไป
ปินจกเข้ามาในอันเร็วจกเลยลูกจกเลย
ปินจกเลยจกเลย
ล้วงเข้ามาหนึ่งอัน
อู้ว้า
นี่คือตัวอะไรคะ
ว ตัวอะไรน้องปิน มันคือโกริลล่าเนาะไอตัวใหญ่บิ๊กปินตัวต่อไปน้องปินล้วงมันขึ้นมาเลยน้องปินชอบตัวไหนล้วงขึ้นมา โอ้วันนี้เพื่อนน้องปินเต็มกระมังเลยปินล้วงขึ้นมาล้วงขึ้นมามีตัวไหนอีกตัวไหนอีกให้พี่ดูหน่อย ตัวไหนตัวไหน
พี่ชอบตัวไหน
ตัวนี้เหรอให้พี่ดูให้พี่ดูให้พี่ดูด้วย
โอ้โหไอตัวนี้สีอะไรคะลูก
งูเพียกเมียว
โอเคสีตามนั้นนะคะ
<laughs>
อ้าว
ปินตัวนี้ชื่ออะไรคะบอกป้าปาสิ
ชื่ออะไรคะ
ทีเร็กโอเค
โอ้ ย
ไอ้ปินหยิบมาอีกหยิบอีกให้หยิบอีกให้ลูกหยิบอีกค่ะหยิบอีกให้ลูก
ต่อไป
หยิบมาเลย
แม่ช่วยนะ
ปินจกจกแล้วแรงแรงจกไปลึกๆลึกๆลึกๆเลยลึกๆเลย เจออีกหนึ่งตัวแล้วตัวนี้ชื่อว่า
จริ
<laughs>
ง
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าอะไรคะ ลูกรู้ไหม เอาบอกพี่ๆแล้วพี่จ๋ามันชื่อว่า
มันชื่อว่า
แม่แมว
เมียวเมียว
ชื่อว่าแมวแมวโอเค
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคุณแม่
อะไรนะพาราโซโลโลฟัส
โอเค
<laughs> ต่อไปน้องปินมาเอาอีกเร็วโอ้ลูกบอลเยอะมากเลย
โอ้โหลูกบอลเยอะมากเลย
ลูกบอลก็เยอะ เนี่ยนะมันจะกลายเป็นไดโนเสาร์เพราะว่าตัวเนี้ยไดโนเสาร์อยู่ในไข่นี้
ใช่
เยอะมากเลย มันยังไม่ฟักไข่ใช่ไหมปิน ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ฟักใช่ไหมอันนี้มันออกมาจากไข่แล้วใช่ไหม โอ้มันลงไปอีกแล้วมันขึ้นมาใหม่ มันลง
เอาบินหยิบมาหนึ่งตัวชอบตัวไหนหยิบมาหนึ่งตัว
ปินเอาหนึ่งตัวปินเอาหนึ่งตัว ว้าว อ้าวเอาไปให้พี่ดูหน่อยให้พี่ดูหน่อย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรบอกเขาพี่หน่อยสิ
ว้าว
พี่ไม่รู้จักเลย บินบอกพี่ๆหน่อยชื่อว่าอะไรคะ
ไอปินให้พี่ๆดูหน่อยเร็วโอ้ปินจะทำการฟักไข่ค่ะเป็นการกระตุ้นไข่ โอ้ เด็กๆดูนะวิธีการฟักไข่ไดโนเสาร์ โอ้ โอ้ฟักไข่ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไข่แฝดนะคะมันจะออกมา2ตัวหรือ1ตัวคะ ออกมากี่ตัวคะ โอ้ออกมา1ตัวเหรอคะ ใช่ไหมคะ เหรอ โอเคต่อไปน้องปินจะทำการฟักไข่ตัวไหนอีก
บอกมาเลย
เอานี้ไหม เอานี้ไหมเอานี้ไหมเอานี้ไหมลูกเอาคู่นี้ไหมัเอาคู่นี้ไหม
เออม นสีเดียวกันเลยลูกมันสีเดียวกันเลย
ใช่มันสีเดียวกันไง
เอาไปลองฟักไข่สีเดียวกันเลยลูก
ปินฟักไข่2ตัวนี้อันนี้อันนี้เอาโลโลฟัสวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอาโลโลฟัสวางไว้โอเคเอาเป็นเอาไทรเซราท็อปไป
อันนี้
อ๋อไอทีเร็กได้เลย
โอเค โอเคทีเล็กฟักไข่ได้โอเค
เยี่ยมโอ้ทีเร็กก็ฟักไข่ โอ้พี่ๆมันฟักไข่เยอะมากเลยไข่ไดโนเสาร์พี่ๆมาดูไข่ไดโนเสาร์นะเยอะไหม นี่นะมีแต่ตัวจะออกมาแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นสีอย่างนี้นะ แสดงว่าไดโนเสาร์ของเราจะต้องสีสันสดใสมาก นี่แม่เอามาวางให้พี่ๆดูนะ
ฟู
โอ้ โอ้
โอ้โหฟักไข่ใหญ่เลยฟักไข่ใหญ่เลย
โอ้
โอเค
อะเกีย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ เยอะมากไข่ไดโนเสาร์เยอะมาก
โอ้โหไม่ใช่
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่ปินช่วยฟักไข่เมื่อกี้นี่เอ่ง
ใช ดูสิแม่เขย่าดูสิมันมีอะไรอีกไหม
ว้าวอันนี้ลอยขึ้นมาเลย อันนี้ลอยขึ้นมาเลยอ้าวหล่นไปอีกแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมปิ้นแล้วนะคะพี่พี่มาดูกันชัดๆเลยดูเลยนะไดโนเสาร์ฟักไข่ออกมาเยอะมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะแม่กับน้องปินนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
ไข่
บ๊ายบาย